ช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สนับสนุนโดย
ประสิทธิภาพแห่งการบำรุงผิวที่แอนมั่นใจ minus twenty
Happy New Year ต้อนรับสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทุกคน ปีนี้เรียกว่าพิเศษมากจริงๆนะคะ ตรงกับวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มต้นปีแบบนี้เรามีของขวัญพิเศษมาเพื่อแฟนรายการ One Day Special โดยเฉพาะเลยค่ะ นี่แทนแทน วู้ โอ้โห เรียกว่าเราจะมอบความสุขตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ให้กับแฟนรายการ One Day Special ทุกคนค่ะ เรื่องไม่ลับฉบับคนพิเศษ เริ่มต้นปีกันมาอย่างนี้เราก็จะพาทุกคนไปหาสถานที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว Product ดีๆ หรือแนวคิดสำหรับการทำธุรกิจทั้งของคนทั่วไปที่ประสบความสำเร็จ แม้กระทั่งคนในวงการบันเทิงก็เหมือนกันนะคะ อยากมีแนวคิดดีๆ เริ่มต้นปีในเรื่องของการทำธุรกิจเรามี inspire มาฝากทุกคนอย่างแน่นอน อย่างวันนี้ หนึ่ง มกราคมเป็นวันเฉลิมฉลองค่ะ ปีใหม่แบบนี้เนี่ยนะคะ หลายคนก็พาครอบครัวเนาะใช้เวลาในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้ ไปทานอาหารไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แต่สำหรับวันนี้ใครอยากหาร้านอาหารอร่อยๆดีๆ วันนี้รถเมย์มีมาแนะนำค่ะ วิลลี่แหนมเนือง ต้องบอกว่าเป็นร้านแหนมเนืองที่มีชื่อเสียงมากๆที่สกลนคร วันนี้นะคะมาเปิดที่กรุงเทพให้คนเมืองได้ลิ้มลองรสชาติต้นตำรับอาหารเวียดนามแท้ๆ โดยมีหนุ่มเรียกว่าหนุ่มหล่อไฟแรงทายาทนะคะ เจ้าของธุรกิจที่ทำที่นี่แหละเขามีดีกรีเป็นหนุ่มคลีโอด้วยนะคะ เป็นยังไง เอาตามรถเมย์ไปดูเลยจ้า เอ้าอยู่กับน้องท็อปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เดี๋ยวนี้ต้องบอกจริงๆว่าคนมาทำธุรกิจนะคะ รุ่นต่อจากแบบคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนนี่เรียกว่าเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มหล่อไฟแรง
ครับ
อย่างที่บอกไปดีกรีเป็นหนุ่มคลีโอจริงๆด้วยนะคะ แล้วก็มาทำร้านได้กี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ร้านสาขาแรกนะครับผมเปิดมาจะหกปีแล้ว แล้วก็สาขานี้เพิ่งเปิดได้ประมาณเจ็ดเดือนเองครับ
โอ้อันนี้เพิ่งเปิด
ใช่ครับ ใช่ครับ เปิดช่วงโควิดเลยครับพี่
โอ้นั่นน่ะสิ หลายคนจะแบบกังวลมากเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงโควิดที่ผ่านมา
<laughs>
เพราะว่าร้านอาหารนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบบว่ากระทบมาก
ถูกต้องครับ
ทีนี้วิลลี่แหนมเนืองต้นกำเนิดจริงๆยังไงบ้างคะ
ต้นกำเนิดจริงๆแล้วเนี่ยวิลลี่แหนมเนืองเนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่าวิลลี่แหนมเนืองเป็น ร้านของพี่วิลลี่แมคอินทอชคุณเป็นลูกของพี่วิลลี่เหรอ
โอ้โห
บอกอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่คือร้านผมเนี่ยชื่อร้านวิลลี่แหนมเนืองเนี่ยเพราะว่าพ่อผมมาชื่อวิลลี่หลายคนก็จะอุ๊ยขอโทษ
โอ้โห
ชื่อพ่อ
คุณพ่อชื่อวิลลี่ครับผม
แต่จริงจริงๆแล้วเนี่ยพ่อผมชื่อวิงครับ
วิง
วิงที่แปลว่าปีกอะครับ
อ๋อ
แต่ว่าจริงเพื่อนเขาอะบอกว่าเขาเนี่ยหน้าเหมือนฝรั่งก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ว่าเป็นวิลลี่
อ
ในสมัยนั้นตอนืที่สมัยเขายังหนุ่มๆอยู่อะครับเขาก็เลยเอาชื่อวิลลี่เนี่ยมาใช้เป็นชื่อร้านก็คือเป็นวิลลี่แหนมเนือง
ม ที่สกลก็ใช้ชื่อนี้
ที่สกลนครใช่ครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของร้านเลยตอนนี้ร้านที่สกลนครเนี่ยเปิดมาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ ค่ะ มีแบบว่าเชื้อสายเป็นเวียดนามไหมคะหรือยังไง
เป็นเชื้อสายเวียดนามเลยครับ
เรียกว่าตัวน้องท็อปเองก็คือเติบโตมากับแหนมเนืองคือซึมซับกันมาเลยกับธุรกิจนี้ที่อยู่ที่สกลตั้งแต่แรก
ใช่ครับใช่
แล้วไปยังไงมายังไงถึงแบบว่ามีโอกาสอยากจะมาเปิดร้านที่กรุงเทพ
ผมรู้สึกว่าคนที่ไปสกลนครเนี่ยครับคือต้องบอกก่อนว่าจังหวัดสกลนครเนี่ยมันเป็นเมืองรองแล้วก็มันไม่ใช่เมืองผ่านคือการที่จะไปจังหวัดสกลนครเนี่ยคือคุณต้องตั้งใจไปการที่ไปสกลนครเนี่ยหลายคนก็จะไปปฏิบัติธรรมไปไหว้พระไปนู่นไปนี่
อืม ค่ะ
คนเนี่ยมานั่งกินที่ร้านเยอะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยน้องอาหารของน้องอร่อยนะบอกกับคุณแม่นะครับบอกว่าร้านของน้องอร่อยนะรักษาคุณภาพให้ดีนะ
อืม อืม
ผมกลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมของเรามันอร่อยทำไมของเราไม่ไม่ไม่โตไม่ดังเหมือนของคนอื่นผมเลยคิดตั้งแต่เด็กๆเลยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมมีโอกาสได้เข้ามาเรียนที่กรุงเทพ
ค่ะ
ผมอยากจะเอาแหนมเนืองที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมาเปิดที่กรุงเทพให้คนกรุงเทพเนี่ยได้ลิ้มลองรสชาติอาหารเวียดืนามที่เป็นต้นตำรับจริงๆครับ
อ ม แล้วก็ได้มาทำจริงๆหกปีผ่านไปเป็นยังไงบ้างคะกระแสตอบรับตั้งแต่สาขาแรก
และได้มาทำจริงๆครับ ครับ บอกได้เลยว่าช่วงแรกๆก็ดีครับพอหลังๆมาเนี่ย
อืม
สี่ห้า เดือนให้หลังเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เริ่มโตขึ้นเพราะว่าเราทำการตลาดด้วยมีการโปรโมทนู่นนี่นั่นด้วยครับมีการปรับตัวก็จะดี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 ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
อืม ค่ะ แล้วผักที่ร้านอย่างนี้ถามไปก่อนสรุปคือรับมาจากที่ของพี่วิลลี่จริงๆถูกไหม
ถูกต้องครับรับจากรับมาจากวินฟาร์มคือเป็นฟาร์มของพี่หอยกับพี่วิลลี่แต่ก่อนเนี่ยผมเคยใช้เป็นผักธรรมดาเป็นผักกาดธรรมดาที่เราซื้อมาจากตลาดอะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วคราวนี้ผมเลยมีโอกาสมาเจอพี่หอย
อืม
พี่หอยก็เลยบอกว่าน้องมาทำอะไรเพราะว่าผมมา
พี่หอยบ้านอยู่ตรงนี้
ใช่ครับผมมากินกาแฟตรงนี้พี่หอยก็เลยบอกว่าน้องมาทำอะไรผมก็เลยบอกอ๋อผมมาเปิดร้านแหนมเนืองครับ
ค่ะ
เขาเลยบอกอุ้ยพูดจริงปะเนี่ยตอนที่เขานั่งรถมาเนี่ยเขายังคุยกับแฟนเขาอยู่เลยว่าเขาเนี่ยอยากจะส่งผักให้ร้านแหนมเนืองในสักร้านนึง
อื
ใช่ผมก็เลยบอกอุ้ยจริงหรือเปล่าพี่หอยอ่ะโอเคลองเอาผักของพี่หอยมาลองชิมดู
ม อืม
ผมก็เลยเอาผักของพี่หอยเนี่ยมาลองทำกินทำสองเมนูก็คือจะมีแหนมเนืองโบราณแหนมแล้วก็เป็นสลัดเวียดนาม
อืม ค่ะ
ครับผมพอทานเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอุ๊ย ผักของเขาเนี่ยมันทั้งกรอบหวานไม่เหม็นเขียวไม่ขม ผมก็เลยบอกอุ๊ยพี่หอยผักพี่ดีมากเลยผักแบบนี้มันทำให้รสชาติของแหนมเนืองเนี่ยชัดขึ้นแล้วก็ทำให้น้ำจิ้มเนี่ยมันชัดขึ้น
อ๋อ
คือมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ก็เลยได้แบบว่าใช้ของพี่หอยกับพี่วิลลี่มาตลอด
ใช่ครับเพราะว่าการหัวใจของการทานอาหารเวียดนามเนี่ยมันคือผักถูกต้องครับ
อืม ผักใช่
มันสำคัญมากถ้าเกิดผักดีผักอร่อยผักกรอบแล้วก็ไม่มีสารเคมีเนี่ยมันดีแล้วครับ
นี่พูดเรื่องผักมาจนรู้สึกว่าต้องอยากชิมแล้วแหละคือเราต้องชิมเมนูอาหารที่ร้านคุณนิดนึง
ครับผม ถูกต้องครับ
ทานแล้วอาจจะนึกถึงว่าเฮ้ยเรากำลังนั่งทานอยู่ที่สกลนครหรือเปล่า
ใช่ครับ
ได้ฟีลแบบนั้นเลย
เพราะว่าผมยก ครัวเนี่ยเหมือนยกครัวมาอยู่ที่นี่เลย
นี่นะ
เมนูที่ดังอยู่ที่สกลนครเนี่ยก็ยกมาอยู่ที่นี่เหมือนกันไม่ต้องไปไกลถึงสกลนครแล้ว
โอเค
มากินที่วิลลี่แหนมเนืองที่สาขาประชาสงเคราะห์แล้วก็ทาวินทาวน์ได้เลยครับ
จัดไปถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งให้เตรียมอาหารก่อนนะคะ
ได้ครับ
สนับสนุนโดย
ประสิทธิภาพแห่งการบำรุงผิวที่แอนมั่นใจ minus ยี่สิบ
Booty Fix อุปกรณ์ออกกำลังกายยางยืด Booty Fix ยิ่งเล่นยิ่ง firm
เอ้ามาเบรกนี้ในระหว่างรออาหารค่ะพี่สาวคนสวยของเราวันนี้แวะเวียนมาหาแต่บอกว่ามีเวลาแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวก็อยากให้เขามาค่ะคนนี้เนี่ยนะคะเป็นบอกว่าลิเกเงินล้านเฮงมากแต่เชื่อไหมคะคุณผู้ชมค่ะว่าเขายังเคยโดนดูถูกเหยียดหยามด้วยเรื่องอะไรต้องถามคนนี้ค่ะพี่จิ้งหรีดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครเคยไปแบบดูถูกอะไรพี่เป็นอะไรยังไงเกิดขึ้นคะ
เขาก็ไม่ได้ดูถูกเรื่องความรวยความจนกับพี่นะ
อืม อ่า
แต่เขาดูถูกว่าพี่อะสวยเหมือนนางเอกลิเกที่แต่งหน้าหนาๆ โอ
อ้าว้ไปแบบนั้นเฉยเลย
ย อันนี้เหมือนโดนหยามมาก ในเมื่อหยามแบบนี้ พี่ล้างหน้าสดลง ไอ จี เลย
โชว์หน้าให้ดูไปเลย
อ่ะให้เห็นเลยว่าพี่ใกล้เลขห้าแล้ว แต่บอกเลยว่านางเอกลิเกแบบพี่นะ
อืม
ไม่แต่งหน้าก็กล้าโชว์หน้าสดจ้ะเออ
นี่
เพราะว่าพี่มั่นใจ เมื่อก่อนเนี้ยไม่ไหวเลย เพราะด้วยอายุที่มันก้าวเข้าเลขห้าเนี่ย
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย พอส่องกระจกทีไร นี่มันป้าชัดๆนะ ตอนนั้นนะ ก็ถามตัวเองว่าเราปล่อยตัวเองขนาดนี้เลยเหรอ มันมีอยู่ช่วงจริงๆนะ มันเหมือนว่าผิวผิวพี่เป็นคนผิวแห้ง
ค่ะ
มันแห้งกว่าเดิม มันกร้านอะรู้สึกเฮ้ยหน้าเรากร้านจังเลย แล้วอย่างหนึ่งมันมาตามหน้าตามเส้นต่างๆเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันดูเหมือนคนอายุมากกว่า มันเหมือนแบบห้าสิบห้าอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะทำไมอะพอมาดูหน้าจริงจุดด่างดำเส้นต่างๆมันมาหมดเลย หน้าผากใต้ตา
อืม
แล้วก็ร่องแก้มตีนกาเนี่ยเป็นเยอะกว่าเดิมกว่ามากกว่าทุกคน มันเห็นชัดมากปัญหาที่เกิดมันเกิดหลายอย่าง
อืม
ครีมตัวเดิมที่เคยใช้เอาไม่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
พอดีพี่เปิดทีวีอ่ะ พี่เห็นน้องอ่ะ น้องรถเมย์อ่ะกำลังสัมภาษณ์พี่แอนซีเรียมอยู่
ค่ะเห็นหนู อ๋อ
โอ้โห คนอะไร เลขห้าแล้วนะแต่หน้าเลขสามอ่ะเออ
ค่ะ อื ม
พี่แอนบอกว่าเขาใช้ Minus Twenty ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า Minus Twenty ตัวนี้นะคะ ใช้แล้วสวยลืมอายุเลยจ้า
อืม
เขาว่ามีความจริงใจมาก เพราะอะไรไหมไม่ได้ใช้คนเดียวนะ เขาอะให้พนักงานเขาว่าที่รีสอร์ทใช้ คนสวนก็สวยมาก
ค่ะฮะ
สวยจริงนะ สวยจริงนะ พี่อยู่ไม่ได้แล้ว พี่สั่งเลย พี่โทรสั่งเลยว่า ฉันต้องสวยแบบพี่แอนสี่เหลี่ยมไอดอลของฉันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครั้งแรกที่ได้มา ลองเปิดกระปุกใช้ก่อนเลย
ค่ะ
พอใช้รู้สึกว่าคืนแรกที่ใช้ เรารู้สึกว่า เฮ้ย พอตื่นเช้ามา
อืม
จากแห้งกร้านแล้วมันชุ่มฉ่ำขึ้นอันเนี้ยดีใจมากหนึ่งกระปุกแรกที่หมดไปนะมันแลดูเบาเออแล้วพี่ใช้มานะจุดด่างดำมันแลดูจาง
ค่ะ อืม อืม
จากที่ปัญหาที่เป็นอยู่
ค่ะ
พี่ใช้มาหนึ่งปีแล้วนะ
อ่าหนึ่งปีละ
เอาว่าขาดเขาไม่ได้พี่กล้ามานั่งพูดเพราะว่าพี่ใช้จริงๆครีมของเขานี่เป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ อืม
เขามีทองคำผสมอยู่ซึ่งแบรนด์อื่นไม่มี
อื
เนี่ยเขามีความเข้มข้นแต่ซึมเร็วส่วนผสมจะมีรกแกะ
ม ค่ะ
และสำคัญก็คือทองคำช่วยเรื่องอะไรเรื่องริ้วรอยและจุดด่างดำโดยเฉพาะตอบโจทย์มากๆเลยกระปุกเดียวเนี่ยพี่บอกเลยว่า
อืม
จบทุกปัญหาสำหรับพี่บอกเลยว่านางเอกลิเกวัยเลขห้าแล้วเนี่ย มีความมั่นใจมากๆเลยพี่บอกเลยนะพี่สามารถแต่งหน้าบางๆได้ล้างหน้าได้กล้าโชว์หน้าสดเพราะว่าพี่ใช้
อืม
Minus Twenty ตัวนี้เลยจ้าใครที่เข้าเลขห้าแล้วแนะนำเลยปัญหาของคุณมีเยอะใช่ไหมคะอยากให้ลองเปิดใจใช้แบบจิ้งหรีดขาวมั่นใจเหมือนจิ้งหรีดืขาวแบบนี้เลยค่ะวันนี้วันปีใหม่มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากกันค่ะเฉพาะรายการนี้เท่านั้นโอ้นี่ประทับใจมากคือลดเยอะมากๆเฉลี่ยแล้วกระปุกแค่หลักร้อยเท่านั้นค่ะ
นี่ อ ม ว้าว
พี่ให้แค่ห้าสิบสายแรกเท่านั้นนะคะซื้อหนึ่งแถมสองยังไม่พอค่ะเนี่ยรับสามแล้วนะยังไม่พอค่ะพี่แถมนี่เลยค่ะเซอร์ไพรส์มากๆเลยนี่ค่ะรับครีมกันแดดนะคะซึ่งบอกเลยว่าไม่ลอยไม่เทาอย่างแน่นอนราคา
ค่ะ อู้
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสี่ชิ้นราคาเต็มๆจริงๆ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
อืม
โทรมาตอนนี้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เราส่งฟรีนะคะเก็บเงินปลายทางนะคะแล้วก็จองสิทธิ์ได้ด้วยเฉลี่ยแล้วนะคะใช้ถึงหกเดือนเลยวันละแค่สิบหกบาทเท่านั้นเองค่ะโทรมาตอนนี้ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดนะคะ Minus Twenty ตัวแม่เลขห้าอยากทราบไหมว่าใครใช้ Minus Twenty บ้าง
มีพี่หนึ่งแล้วมาพี่พี่แอนซีเรียมต้องใช่แน่ๆอีกหนึ่งแล้วใครอีกคะ
<laughs> ใช่ มีพี่นิโค
โอ
แล้วก็พี่เอิร์ธพรหมพรค่ะ
้ ค่ะ
แล้วก็พี่เอต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจของพวกเรามากๆพี่เขาใช้ Minus Twenty ก่อนใช้วัยห้าสิบห้าหน้าเขาอะหมองคล้ำจุดด่างดำเยอะพอเขาใช้ Minus Twenty แล้วนะคะบอกเลยค่ะนึกว่าวัยใสอะ
สดใสมาก
โอ้ดูสาวมากๆเลยวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนลองและเปิดใจ Minus Twenty เหมือนจิ้งหรีดขาวค่ะวันนี้พี่จิ้งหรีดขาวนะคะกล้ากล้ามานั่งพูดกล้าเลยบอกว่าใช้จริงนะคะแล้วก็
อืม
ถ้าเกิดใครใช้ไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะคะหรือว่าแพ้
ค่ะ
เรายินดีคืนเงิน
พี่จิ้งหรีดบอกให้ห้าสิบสายแต่ถ้าคุณจะแจกครีมกันแดดแบบนี้แล้วเพิ่มไปอีกสองขวดแบบนี้เนี่ยคือมันน่าจะต้องมากกว่านั้นละค่ะคนน่าจะไม่ทันเพราะคนอยากได้เยอะมากต้นปีแบบนี้คือต้องดูแลตัวเองต้องเปลี่ยนตัวเอง
ห้าสิบสายค่ะ เอาจริงเหรอ ใช่ใช่เอาว่าห้านาทีสุดท้ายพี่เพิ่มให้ก็แล้วกันอ่ะเอาอ่ะพี่กดเลยก็แล้วกันนะพี่เริ่มแล้วนะอ่ะ
อ่า ค่ะ จับเวลาละ
จับเลยโทรมาตอนนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
ใช้ยาวๆหกเดือนเฉลี่ยแล้วสิบหกบาทต่อวันเท่านั้นเองค่ะโทรมาตอนนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะหรือ ไลน์ แอด minus twenty ก็ได้
เอาไปคุณผู้ชมรีบกดนะเพราะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก
โทรมาตอนนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจ้าอยากสวยอยากใสเหมือนพวกเราไว้เลขห้ามีเลยค่ะ
เอ อ ค่ะ
minus twenty รับไปสี่ชิ้นค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
อืมเนี่ยขอบคุณมากจริงๆที่มาเจอกันนะคะพี่จิ้งหรีดขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืมอวยพรกันสักนิดนึงดีกว่าก่อนจะไปพี่จิ้งหรีด
ค่ะก็จิ้งหรีดขาววงเทวันนะคะขออวยพรให้แฟนๆที่ชมรายการนี้นะคะสวยทุกคนใสทุกคนมีความสุขทุกคนแล้วก็รวยรวยเฮงเฮงค่ะฝาก Minus Twenty ด้วยนะ
นี
ค่ะ
่ จัดไปค่ะเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันต่อพักกันแป๊บหนึ่งเรามาดูกันค่ะ
จ้า
สนับสนุนโดย
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่นร้อนไวใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Demon X Series ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียมอร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
เอาล่ะเมื่อกี้ให้พี่จิ้งหรีดบอกว่าเบาๆเซตเล็กๆโอ้โหของตัวเองนี่เขาเรียกว่าจัดเต็มแบบเต็มโต๊ะกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ
หลากหลายเมนูน่าทานมากวันนี้มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
ครับผม ผมอยากจะแนะนำเมนูแรกก่อนเลยครับก็คือเมนูแหนมเนืองคือความแตกต่างแหนมเนืองของผมกับกับที่อื่นเนี่ยคือผมจะบอกว่าแหนมเนืองของผมเนี่ยเป็นหมูล้วนๆเลยแล้วก็จะมีเครื่องปรุงอะไรพวกนี้ครับเราคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีเมนูต่อไปที่อยากจะแนะนำเป็นเมนูแบบ
อืม อ่ะ
signature
อือฮะ
ซึ่งเมนูนี้หาทานได้ที่ร้านผมร้านเดียวในประเทศไทยด้วย
ว้าวมันคือ
นั่นคือแหนมเนืองโบราณต่างกับแหนมเนืองตรงที่หนึ่งเลยมันจะหอมเครื่องเทศมากกว่ารสชาติมันจะจัดกว่า
ค่ะ
ไม่มีแป้งแล้วก็มันน้อยครับครับ
เรียกว่าอะไรนะคะจ่ายอ
จ๋ายอแล้วก็เมนูที่ทำให้วิลลี่แหนมเนืองมีชื่อเสียงอีกเมนูหนึ่งคือเมนูเมี่ยงทอดมันจะคล้ายๆกันกับปอเปี๊ยะทอดแต่มันจะต่างกันตรงที่ใบห่อครับตัวเมี่ยงทอดเนี่ยเราจะใช้เป็นแผ่นข้าวของเวียดนามมันจะมีความกรอบแล้วมันก็จะมีความ crispy เราจะออกเหนียวเบาๆแล้วก็เมนูนี้เรียกว่าเมนูปากหม้อยวน
อันนี้ต้องมีในร้านอาหารเวียดนามเนาะ
ใช่ครับ ปากหม้อยวนตัวนี้เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสกลนครมากที่ร้านเนี่ยจะมีแบบไข่ดาวห่อไข่ใส่ข้าวเกรียบก็มีครับ
โอ
ใช่ครับใช่ครับ
้ อันนี้กุ้งพันอ้อย
กุ้งมันอ้อยครับตัวนี้
เรากุ้งพันอ้อยเราก็มีเครื่องเคียงให้ขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ครับการที่ทานคู่กับเครื่องเคียงผักแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันมากครับเมนูต่อไปก็คือตัวนี้คือเมนูนมหมูย่างผมคัดสรรหมูอย่างดีเลยนมหมูอย่างดีคือผมใช้หมูที่ไม่เคยผ่านการผสมพันธุ์มาก่อน
อือ
เพราะว่าถ้าเกิดหมูที่เคยผสมพันธุ์มาแล้วเนี่ยนมเขาเนี่ยมันจะเหี่ยวมันจะเหนียว
อ่า
แต่ถ้าเกิดหมูเนี่ยเป็นหมูเด็กๆอะไรพวกนี้ครับมันจะเต่งตึง
โอ้
ใช่ครับเวลากินเข้าไปเนี่ยมันจะสู้ลิ้นหน่อยครับผมครับ
อันนี้ล่ะคะสลัดอะไร
สลัดตัวนี้คือเป็นสลัดเวียดนามครับ
อืม
น้ำยำสลัดของที่ร้านผมเนี่ยจะเป็นน้ำยำไข่เค็มแดงแต่รสชาติเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวนำหวานเค็มเผ็ดในสลัดเวียดนามเนี่ยจะมีผักออร์แกนิกครับมีไข่มีสันคอหมูมีหมูยอแล้วก็มีพวกพริกอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นน้ำยำสลัดไข่เค็มแดงครับผม
อืม อืม อันนี้ผักจากวินฟาร์ม
ถูกต้องครับ
นี่นะอันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นเฝอเฝอเนื้อน่องแก้วโพนยางคำครับ
เฝอ โอ้โหต้องใช้แบบเนื้อจากทางนู้นด้วยเหมือนกันจากสกลเหมือนกัน
เป็นเนื้อน่องแก้วโพนยางคำเพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบหลักของที่จังหวัดสกลนครแล้วเฝอตัวนี้ครับผมใช้ในการต้มน้ำซุปเนี่ยหกชั่วโมงแบบเตาถ่านคือมันจะมีความหอมแบบ smoke smoke แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยมันจะมีความนุ่มแต่ว่านุ่มแบบไม่ใช่เข้าปากปุ๊บแล้วละลายเลย
อ่า
คือการกินเนื้อที่ดีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันต้องมีการเคี้ยวบ้างอะไรพวกนี้ครับใช่ครับ
อ่าสอนวิธีการห่อแหนมเนืองหน่อยได้ไหมพี่เป็นคนที่มีปัญหาในการกินแหนมเนืองมาก
ได้ครับอันดับแรกเลยครับแผ่นแป้งตัวนี้อันนี้เป็นน้ำจุ่มแผ่นแป้งครับ
มายังไง โจ อ่าโอเค
วิธีการทานก็คือชุบแล้วขึ้นเลยแบบนี้ครับ
อ๋อไม่ต้องแช่ไว้
พึบแบบนี้อันดับที่สองก็คือหยิบผักขึ้นมาครับ ใส่เครื่องเคียงเสร็จแล้วรองลงมาก็คือใส่หมูครับแบบนี้และขั้นตอนต่อไปก็คือการห่อจับมุมแบบนี้ครับพี่รถเมย์สังเกตไหมครับว่าแผ่นแป้งเนี่ยมันจะนุ่มและก็เหนียวพอดี
อืม อืมเอาวางสามเหลี่ยม
เท่านี้เองครับ วางสามเหลี่ยมแล้วก็ตักน้ำจิ้มเนี่ยครับใส่แล้วก็ทานแบบนี้
อ่า
เนี่ยครับไม่เลอะครับ
เดี๋ยวลองอันนี้สิขอลองแบบโบราณ
ได้เลยครับ
นี่ก็คือเละอยู่ดีสภาพ
<laughs> อ่าเสร็จแล้วคราวนี้ตักน้ำจิ้มใส่เข้าไปเลยครับ
ใส่ตรงข้างบนอย่างนี้
ใช่ครับ
เออนี่ขนาดใส่ไม่ครบทุกอย่างอะเนี่ย ยังคำเท่านี้ มันมีความเผ็ดๆด้วยพี่ไม่ได้ใส่พริก
ใช่ครับน้ำจิ้มตัว
น้ำจิ้มมีเผ็ดๆนิดนึง
น้ำน้ำจิ้มตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะผมจะใช้เป็นพริกกะเหรี่ยงในการต้มลงไปด้วย
ขอแอบชิมคำนี้คำหนึ่ง
ได้เลยครับ
อืม นุ่มมากคุณ
จะบอกว่าตัวนี้เราตัดส่วนที่เป็นไขมันออกหมดแล้วตัดส่วนที่เป็นพังผืดออกหมดจะเหลือแต่เป็นส่วนที่เป็นเนื้ออย่างเดียว
อ๋อ อันนี้คือ ใบชะพู
ใบชะพูครับ
กินคู่กับแหนมเนืองด้วยเหรอ
ใช่ครับใบชะพูแล้วก็ผักชีฝรั่งโหระพาผักแพรวพวกนี้ครับเวลาห่อรวมกันเสร็จปุ๊บเนี่ย
เออกินอย่างนี้ก็แปลกดี
คือมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละชนิดอยู่กลิ่นแล้วก็รสชาติแบบนี้ครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันผมว่ามันครบรส
อืม
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้มันยังขาดอยู่อย่างเดียว
คือ
เป็นผักที่เขาเรียกว่าเป็นใบชิโอะครับที่อยู่ใน
อาหารญี่ปุ่น
ใช่ครับคือใบชิโอะเนี่ยตอนกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะหอมมากครับ
อื
ใช่ครับปกติแหนมเนืองเนี่ยถ้าเกิดได้ทานคู่กับมะเฟืองด้วยเนี่ยมันจะมีความจุยซี่เพิ่มมากขึ้นอีก
ม นี่แบบตั้งแต่คุยกันมาเรารู้สึกได้ว่าเขาคัดสรรวัตถุดิบแบบจริงจังมากนะในแต่ละอย่างคือเน้นเรื่องของการเลือกวัตถุดิบ
ครับ ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเปิดเป็นร้านทั้งสองร้านสองสาขาเนี่ยค่ะขาย Delivery มาก่อนที่แรกตั้งใจแบบนั้น
ครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะขายเป็น Delivery ครับเพราะว่าตอนเรียนจบใหม่ๆเนี่ยไม่มีทุนก็คือเอาตังค์เนี่ยออกมาแบบว่ามาเช่าห้องเล็กๆจะขายเป็น
อืม อืม
Delivery อย่างเดียวก็เลยไปปรึกษาคุณแม่ว่าแม่เดี๋ยวท็อปจะทำเป็นแบบ
ค่ะ
Delivery อย่างเดียว
อืม
จะได้ไม่ต้องมีหน้าร้านจะได้ไม่ต้องมีค่าแบบว่าค่าไฟแพงๆค่าแอร์ค่านู่นค่านี่ค่านั่นแต่แม่บอกว่าไม่ได้เพราะว่าอาหารเวียดนามเนี่ยคือมันต้องทานแบบร้อนๆ
อื
คือออกมาจากครัวปุ๊บเนี่ยมานั่งทานเนี่ยมันจะสดๆใหม่ๆทานที่ร้านเนี่ยมันจะกรอบใช่ไหมครับพอกลับบ้านไปมันอาจจะแบบว่ากรอบน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดมีหน้าร้านนั่งทานได้เนี่ยมันก็จะอร่อยมากกว่า
ม ค่ะ อ่า จากแบบว่าร้านที่สาขาแรกคือประชาอุทิศ
ประชาสงเคราะห์ครับ
มั่วซั่วมากค่ะหนึ่งนิด ประชาสงเคราะห์ ยี่สิบหกนั่นคือสาขาแรก
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็วันนี้มีอีกสาขาหนึ่งคือ
ที่ทาวน์อินทาวน์ครับตรงเส้นศรีวราเลยครับ
ปีใหม่แบบนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันไหมคะ ยังไงบ้าง
มีแน่นอนครับปีใหม่ปีนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะสั่งแหนมเนืองแล้วก็อาหารเวียดนามของที่ร้านนะครับสามารถสั่งผ่านแอป
อืม
Robinhood ได้ครับ
อืม
ทางร้านจะ offer ส่วนลด แปดเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากจะมาทานที่ร้าน
ค่ะ
มาที่สาขาทาวน์อินทาวน์นะครับแล้วบอกว่ามาจากรายการ
อืม
One Day Special ทางร้านลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเมนูครับ
โอเค จัดไปคุณต้องลองชิมนะคะ คืออันนี้เป็นแบบรสชาติเหมือนเวลาเราทานที่บ้าน เพราะว่าผักทุกอย่างเขาคัดสรรมาสดสะอาด
ครับ
แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ คัดสรรมาอย่างดีมากทีเดียวรสชาติอร่อย
ครับผม
ใครชอบอาหารเวียดนาม อย่าลืมนึกถึงวิลลี่แหนมเนืองด้วยนะคะ ขอบคุณน้องท็อปด้วยค่ะ
ขอบคุณครับพี่รถเมย์ครับ
เป็นประจำในช่วงท้ายรายการของเราเราจะต้องมีการสรุปค่าใช้จ่ายกันนะคะ วันนี้ค่าเมนูอาหารทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ย
ครับผม
สองพันสิบเก้า บาทค่ะกินอิ่มหนำสำราญได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ครับ
ปีใหม่แบบนี้อย่างที่บอกไปใครหาร้านอาหารเวียดนามอร่อยๆก็อย่าลืมคิดถึงวิลลี่แหนมเนืองด้วยนะจ๊ะ อยากจะบอกกล่าวอะไรกับเรามามีร้านไหนเด็ดมีธุรกิจไหนดีที่อยากจะแบบว่าส่งต่อเรื่องราวให้กับคนทั้งประเทศเราได้มีโอกาสรู้จักหรือว่าเข้าใจในธุรกิจของคุณบอกเรามาได้นะคะ One Day Special ใน Facebook รอคอมเมนต์จากทุกคนอยู่ ใครอยากที่จะดูเราย้อนหลังนะคะ ไปดูได้ที่ช่อง YouTube My Channel Official พิมพ์คำว่า One Day Special ได้เลยค่ะ เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากอย่างแน่นอน สัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงติดตามนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวิธีการทานก็คืออันดับแรกเลยเราต้องกิน welcome drink ก่อนล้อเล่นครับพี่รถเมย์
เนี่ยแป๊บนึงคือแบบ เฮ้ยมันศาสตร์ไหนวะมันกินอาหารเวียดนามแบบ welcome drink เป็นน้ำล้างอันนี้ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ครับ